เห็นเงาในตาฉันไหม หน้าตานี่คือไม่มีความเป็นมิตรแม้แต่น้อย น้องเป็นแมวเปอร์เซียนะคะ ความต้องการของคุณเจ้าของคือ เห็นขนฟูฟ่องนี้ไหม คุณเจ้าของอยากจะเล็มให้มันกลมให้สวย กลมเหมือนปอมเมอเรเนียนอะไรพวกนั้นนะคะ แต่คราวนี้ข้อจำกัดของเราคือ เนี่ย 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 ขนแบบนี้ค่ะ ข้อจำกัดของเราคือ groomer แมวของเราทำได้อย่างเดียว ถ้าเป็นตัดขนแมวนะคะ ทำได้อย่างเดียวคือบวช <laughs> พอบอกว่าบวชเนี่ย คุณเจ้าของก็จะช็อกไปแล้วแปดส่วน เหลืออีกสองส่วนก็ต้องแบบดึงสติค่ะ ดึงสติกันมาอย่างนี้เนาะ บวชของเรามันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนักหนาหรอก แต่ทีนี้ ทีนี้เขาก็บวชไปแล้วทีนึง นี่เป็นการมาครั้งที่สองนะคะ ประวัติอาชญากรรมก็ไม่ธรรมดาหรอก อ่า คุณเจ้าของเล่าให้ฟังว่าย้ายคอนโด แล้วก็ไปตัดร้านอื่นมา เขาตัดได้คือทริมขนเป็น เอาเป็นว่าไม่บวชน่ะ ใช้กรรไกรในการตัดขนน้องอ่ะ ทีนี้พอขนน้องยาวอ่ะ หน้ามันก็ไม่สวย ขนมันก็รุงรังหน้าเหลี่ยม คราวนี้ก็เลยอยาก อยากตัดใหม่ แต่กลับมา Take A Bath ซึ่งพี่ปุ๊กก็ไม่ได้ถามนะว่า ถ้าร้านนั้นเขาตัดได้อะ หมายความว่าใช้กรรไกรได้อะ ทำไมถึงไม่ไปร้านนั้นซะ กลับมา Take A Bath ทำไม มาทำไมให้อายบ้านนา นวลน้อง เออ กูก็ไปแสะเขาเพื่ออะไรวะ <laughs> พี่ปุ๊กก็เลยบอกอย่างตรงไปตรงมาว่า ตัดขนเราทำได้อย่างเดียวค่ะ ไถบวช คุณเจ้าของบอกว่าน้องไม่ชอบ โอเค ไม่ชอบก็ไม่ต้องตัด ก็ทีนี้ ทีนี้เจรจาต่อรองกันไปมา เหมือนขายผักบุ้งตลาดคลองเตยเลยนะ การรับลูกค้าแมวเนี่ย ให้ฉันบ่นหน่อยเถอะเธอ ต่อรองกันไปมาก็ได้หลักสรุปได้ความว่าอาบน้ำก็ได้ค่ะ อาบน้ำไถขนใต้อุ้งเท้า พี่บ๊อบไถไปแล้ว ตัดเล็บ ไถขนก้น ทำความสะอาดหูแล้วก็ ช่วยเล็มหัวน้องให้กลมๆหน่อยได้ไหมคะ โอเค ได้ค่ะ แต่ไม่ช่วย คืออาบน้ำมันก็ อีกราคาหนึ่งเนาะ ถ้าเล็มหัวกลมเพิ่มก็จะต้องเพิ่มราคาแหละ ไม่ช่วยเนาะ เพราะมันเป็นงานของเราไม่ช่วยค่ะ <laughs> ดูไร้ไร้เยื่อใยสิ้นดี โอเค ตกลงกันได้ น้องก็เลยมาอาบน้ำ เราก็จะอาบน้ำ แต่ไอความพีคคือ เธอเนี่ย เราเราคุยกับเธออยู่ ความพีคคือในประวัติดูหน้าตาสีหน้าตาก็ไม่น่าร้าย เอ้ย ไม่น่าไม่ร้ายหรอก จะจะพูดผิดพูดถูกทำไมเห็นแมวแล้วมือไม้สั่น ทำตาหลับพริ้มแล้วเดี๋ยวแบบ ในประวัติอาชญากรรมน่ะบอกไว้เลยว่า เล็มหน้าไม่ได้ ยากจะกัด เล็มขานี่ก็ขู่จะตบ แต่วันนี้ดูไม่มีพิษสงนะพี่ป๊อป ดูพี่ป๊อปทำได้อยู่นะ หรือยัง
ไม่ในอันเดิมเขาจะดิ้นมากเวลาเล็มหน้าครับ
อ่า
ดิ้นมากคือมันเล็มไม่ได้เพราะว่าเขาดึงหน้ากลับดึงไปดึงมาอย่างเงี้ย
อ่า อืม
แต่ขา ก็มีขู่แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้อะไร
อ่า มีขู่ตอนเล็มขา
แต่ว่าถ้ามันถ้าดิ้นมากมันก็คือทำยากอะ เพราะว่า
ยากตรงไหน ไอ้ยากมันคือยากตรงไหน ยากกรรไกรจะเฉาะงี้เหรอ
ใช่มันจะเล็มยังไงในเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ตลอดเวลามันทำไม่ได้
<laughs> พี่ปอมพี่ปอมมันใช้คำแบบ จะเล็มได้ยังไงในเมื่อวัตถุมันเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาใช่
ดึงกระชากกลับตลอดอย่างเงี้ยมันจะทำได้ยังไง
ถ้าเธอแบบ ฉุดกระชากลากขาเธอหนีตลอดอ่ะน้อง เราก็จะทำให้เธอไม่ได้หรอกนะ ดูหน้าไปมามองนะหน้าฉันแบบนี้ฉันก็กลัวเด้อ นะแบบนี้ถือว่าได้อยู่ ซึ่งจุดพีคคือหน้าเนี่ยพี่ป๊อปยังไม่ได้ลองนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง นี่คือจะทำให้เสร็จแล้วไปอาบน้ำแล้วไม่กลับมาทำแล้วใช่ไหม
หน้าต้องเล็มให้ได้ก่อนเพราะว่าถ้าเป่าแล้วน่าจะไม่ค่อยได้
อ่า อ่า
เพราะว่าอ่านอ่านในนั้นก็คิดว่าก็ลงเอง ลักษณะการลงแบบนั้นก็น่าจะลงเอง
เพราะคือถ้าไปทำให้หงุดหงิดตอนเป่าแล้วหลังจากนั้นก็จะทำงานไม่ได้แล้วงี้ใช่ปะ
มันจะดูยากกว่ายากกว่าการที่แบบ
อ่า มันจะดูยากกว่า
ไม่ทำเลยแล้วก็มาทำทีเดียวอย่างเงี้ยยาก
อืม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 โอเค
หน้าน่าจะเป็นแบบ ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นแบบ
ขู่
คือจับหน้าไม่ได้จับแบบนี้ไม่ได้จับแล้วดึงหน้าดึงหลังตลอดเวลาก็เล็มไม่ได้ทีนี้
อืม
เพราะว่ามันก็จะเป็นเหลี่ยมนั่นแหละเหลี่ยมที่เขาเหลี่ยมมานี่แหละ รู้ว่าทำไมมันถึงเหลี่ยมทำไมมันถึงยาวเพราะว่ามันยาก
พี่ป๊อป วิจารณ์ว่าไม่ใช่สิพี่ป๊อปวิเคราะห์ว่าที่ร้านนั้นทำหน้าเหลี่ยมมาเนี่ยก็เพราะว่าในประวัติเราบอกว่าตัดหน้ายากดึงหน้าหนีทำไม่ได้ ก็คงไม่มีใครทำได้ไม่มีใครทำให้มันกลมดิกได้เขาก็คงทำได้เท่าที่ทำได้ซึ่ง Take A Bath ก็จะทำได้เท่าที่ทำได้เหมือนกันนะคะ มันดูเหมือนเราเยอะเนาะพอเป็นแมวเนี่ยเราจะเราเราเราจะเราจะถามข้อมูลจากคุณเจ้าของเยอะเยอะบางทีลูกค้าใหม่ที่โทรศัพท์มาถามว่ารับอาบแมวไหมถามรายละเอียดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเราก็จะถามเยอะๆนั่นแหละว่าแมวพันธุ์อะไรแมวเป็นยังไงเคยไปร้านไหมอยู่กันมานานแค่ไหนเพราะว่ามันยากยากไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ทำนะคะ เราจะลองทำก่อน คือความเป็นมืออาชีพของ groomer เราก็จะไม่บอกว่าอุ๊ยมันยากฉันไม่ทำหรอกไม่ เราถามเพื่อที่จะได้ระมัดระวังในการทำงาน ไม่ให้ทั้งแมวไม่ให้ทั้งคนน่ะบาดเจ็บ และเราก็จะพยายามทำให้ได้มากที่สุด เช็ดหูยังเช็ดแล้ว
อย่าง ทำหน้าก่อนให้มันได้ก่อน
แต่ แต่เราก็จะลองทำให้มันมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เมื่อทำเสร็จสิ้นแล้วนั่นแหละ เราก็จะค่อยมาบอกว่ามันยาก ยากไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ทำ ยากไม่ได้แปลว่าเราทำไม่ได้ แต่ทำได้แค่ไหนนั้นมันอีกเรื่องนึงเนาะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น มัน มัน มันคงมีแหละพี่ปูว่าร้านแมว groomer แมว GroomingShop cat grooming เออ ใช้คำนี้ cat grooming ที่เขาทำแบบเล็มขนสวยๆได้ไปหาร้านนั้นค่ะ หาให้เจอแล้วก็จงอยู่กับเขา แต่เราทำได้เท่านี้ และเราก็ไม่ปฏิเสธที่จะยอมรับว่าเราทำได้เท่านี้
เห็นไหมว่ามันข้างนี้มันสั้นกว่าข้างนี้เยอะ
อ่า
แสดงว่าเขานิ่งเขาเล่นไม่ได้
พี่ป๊อปพิจารณาทรงแล้วเห็นว่าไอ้ที่มันมาทรงเนี้ยก็เพราะความยากของน้องไง เดี๋ยวพี่ปูก็จะต้องไปแล้ว เพราะว่ายิ่งจะทำให้เขารำคาญ พี่ป๊อปก็จะทำงานได้น้อย นี่คือการเล็มหน้า
ข้างนี้นะ
ตอนที่พี่ป๊อปยังไม่กลัวนะ เราก็จะเจรจาพาทีดีๆ คุยกันรู้เรื่องอย่างนี้เนาะ แต่พอความกลัวเริ่มเข้ามาพี่ป๊อปก็จะ ไม่รู้เรื่อง อ่ะ เราจะไปแล้วนะ เธอใจดีกับ groomer ของเราหน่อยนะ
อุ้มยังไงอ่ะ
เรา เราโฆษณาว่าเราจัดจ้านในย่านนี้ก็จริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่กลัวนะ กลัว กลัว ถามว่ากลัวไหม ตอบเลยว่ามาก ยากเย็นจนเกินจะอธิบายให้พวกเธอที่ไม่ได้เป็น groomer เข้าใจได้นั่นแหละ ไป ไปแล้ว